การฝึกเนาะเริ่มจากอะไรครับ basic พื้นฐานการหมุนตัวต่ำๆก่อน แล้วพอเราเป็นแล้วเนี่ยวิธีการใช้นะครับหมุน เหวี่ยงให้ไวหมุนตัว ตวัดเหวี่ยงให้ไว ลักษณะประมาณนี้จะช่วยเราได้ในเรื่องของการหมุนตัวเตะกลับหลังนะครับ ก็โอเค วันนี้ก็เป็นท่าที่ค่อนข้างยากแล้วก็ใช้พลังงานสูงมากนะครับ แล้วก็ สุดท้ายอยากบอก เอฟ ซี ว่าวิธีการใช้ไม้มวยโบราณนะครับ มันขึ้นอยู่กับการฝึกฝน เราฝึกมากเราชำนาญมาก การฝึกใช้ได้จริงๆผมบอกลูกศิษย์เสมอว่าไม่ใช่เราฝึกแค่ร้อยสองร้อยครั้งแล้วเราไปใช้ อย่างต่ำสามพันครั้งก็คือในเรื่องของการหมุน สามพันครั้งมันจะได้อะไรครับหนึ่ง มันฝึกในเรื่องของอะไรครับ ทักษะการหมุนตัว ความชินสัญชาตญาณและความแม่นยำสำคัญที่สุด แล้วก็การใช้แรง เวลาเราฝึกสามพันครั้งก็เหมือนเราฝึกเล่นฟุตบอลนะครับ คนที่ไม่เคยปั่นฟรีคิกเข้าหรือเตะ เตะไม่เป็นก็ต้องฝึกเตะ ถามว่าโรนัลโดเมสซี่เนี่ยเขาฝึกฟรีคิกวันละกี่ครั้ง ลองไปถามดูนะนะครับ มันคือทำยังไงถึงจะเกิดสัญชาตญาณในการใช้งานได้เนี่ย มันต้องฝึกค่อนข้างขนาดนั้น แต่ว่านี่คืออีกไม้มือหนึ่งที่คนไทยรู้สึกว่าจะชื่นชอบนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเห็นได้เห็นได้ยาก ที่เห็นคนใช้บ่อยๆก็จะไม่ใช่คนไทย ส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานในเรื่องของท่าจระเข้ฟาดหางวันนี้ผมครูแดนกับครูแฮมต้องลาไปก่อน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกท่านก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ผมผมครูแฮมด้วยนะครับสำหรับช่องครูแดนมวยท่าเสาพญาพิชัยดาบหักสำหรับวันนี้ผมครูแฮมกับครูแดนต้องลาไปก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ